เปรียบฉันและเธอเป็นดาว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมภาพกิจกรรม ดาวอาสาพัฒนาหาดสวยหนึ่งในโครงการยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชนค่ะ ไปรับชมพร้อมกับทีมข่าวภาคสนามกันเลยค่ะ
เปรียบฉันและเธอเป็นดาวส่องแสงสกาวในนภา สว่างเพียงพอสดใสสบายตาแต่ฟ้าคงเดียวดาย ถ้าเห็นแสงแค่ดาวเดียว ถ้าแสงของฉันมืดลง สักนิดไม่เป็นไร อาจมองเห็นแสงเธอ และหมู่ดาวมากมาย
ก็อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมนโยบายของบริษัทละกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของยั่งยืนปลอดภัย แล้วก็ใส่ใจชุมชนครับเนี่ยเรามีโครงการหลาย ๆ โครงการอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของการศึกษาอะไรเงี้ยเราก็คงยังเรียกอะไร เป็นส่วนหนึ่งละกันช่วยชุมชน แล้วก็ โรงเรียนต่างๆ รอบข้างโรงงานเราครับยังคงมีกิจกรรมพวกนี้ ตลอดไปครับแล้วก็ต่อไปเรื่อย ๆ ด้วยนะครับอันแรกคงขอบคุณเทศบาลตำบลพารานะครับ1คนแล้วก็จะมีทั้งอสมด้วยนะครับ แล้วก็ คณะอาจารย์ทั้งผอ.โรงเรียนด้วยนะครับ วัดพาราด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคงมีเป็นพนักงานเราด้วยนะครับ พนักงานเราทั้งหมดที่ เข้ามามีส่วนร่วมวันนี้ถ้าเราเห็นกันคงน่าจะตกประมาณเกือบน่าจะใกล้ๆ200ได้200คนที่มาวันนี้ ก็คงต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ
รู้สึกมีความสุขครับ มีความ ช่วย ชายหาดให้สวยงามครับ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเหงื่อซกเลย หน้าที่ทำอะไรวันนี้
อ๋อ เก็บขยะชายหาดครับ
ขยะชายหาดใกล้เสร็จยังคะ
เหลืออีก เยอะอยู่ครับ
เก่งมากเลยนะคะอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ 15ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อต่ายค่ะ
ชื่อต่ายชื่อจริงอะ
ชื่อจริงศศิมนค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนวัดพลาค่ะ
โรงเรียนวัดพลาวันนี้มาทำอะไรคะ
เก็บขยะค่ะ
ขยะร่วมโครงการกับบริษัทดาวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
วันนี้มีหน้าที่เก็บขยะอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย
หลายอย่างค่ะ ทาสีด้วยอะไรด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำกิจกรรมครั้งนี้
ดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึก ดีที่ทำให้ชายหาดเราสะอาดขึ้นค่ะ
ฝากถึงบริษัทดาวนิดนึงที่เขาทำโครงการแบบเนี้ยน้องฝากถึงเขานิดนึง
ก็ขอขอบคุณพี่ๆบริษัทดาวนะคะที่มาช่วยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำความสะอาดชายทะเลให้เราสะอาดอะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ชื่อเด็กหญิงราชแก้วค่ะ เกตอ่างทอง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ15 ปีค่ะ
15 ปีเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยค่ะ แต่ได้มาร่วมกันเก็บขยะก็สนุกดีค่ะ
สนุกดีมาทำบ่อยไหมคะ
ก็เวลามีกิจกรรมก็มาทำบ่อยค่ะ
อ้าวแล้วปกติไม่มีกิจกรรมเนี่ยมาทำความดีกันบ้างปะ
ก็ทำมั่งอะค่ะ
ร่วมกิจกรรมกับบริษัทดาวครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งนี้ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ ขอขอบคุณค่ะ แล้วที่มาช่วยกันเก็บขยะให้ทะเลบ้านเราสะอาดค่ะ
พี่ๆเข้าใจดีเปล่า
ใจดีมากค่ะ
นี่คือสัญญาณธรรมชาติสร้างไว้ให้เราเห็นตะวัน เท่าจันทรา ถ้าแสงของฉันมืดลง สักนิดไม่เป็นไร อาจมองเห็นแสงเธอและหมู่ดาวมากมายฟ้าจะงดงามและสว่างแค่ไหนจะมองเห็นหมู่ดาวนับล้านดวงโลกใบนี้เหมือนกันไม่ใช่ของใครแต่เป็นฉันและเธอและทุกหัวใจเราต่างสถานะ
ก็ดีใจ ว่า มันเหมือนกับการ ภาคบริษัทภาคเอกชนเข้ามาแบ่งเบาภาระ ของงานของเทศบาล ซึ่ง เราเนี่ย ความพร้อมในการที่จะทำงานทุกด้านเนี่ย มันมีไม่เต็มที่อยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกับเข้ามาเสริมงานของเทศบาลให้เต็มรูป
ก็อยากจะให้มีต่อไปเรื่อยๆนะ บริษัทดาวเนี่ยรู้สึกจะเป็น บริษัทแรกนะที่ว่าเข้ามาได้บ่อยครั้งไปทั้งโรงเรียนไปทั้งสถานที่ราชการนะ ก็ขอขอบคุณบริษัทดาว ไปด้วยว่าเขามีโครงการดีๆมาเสมอ มาเสนอต่อชุมชนเรา ขอบคุณมากครับ
อาจมองเห็นแสงเธอ และหมู่ดาวมากมายฟ้าจะงดงามและสว่างแค่ไหนจะมองเห็นหมู่ดาวนับล้านดวงโลกใบนี้เหมือนกันไม่ใช่ของใครแต่เป็นฉันและเธอและทุกหัวใจเราต่างสถานะกันมากมายเราหายใจบนโลกได้เสมอกัน
อ๋อรู้สึก
มีรู้สึกสนุกสนานนะครับ แล้วก็ได้ความรู้นะครับในการที่จะทาสีเนาะแล้วก็ได้มีความรู้สึกว่ามีความเป็น volunteer นะครับในการที่มาช่วยกันบำรุงพื้นที่ให้สะอาดนะครับ แล้วก็มีภูมิทัศน์ที่ดีขึ้นนะครับ ในของดาวเราเนี่ยเราก็มี ทีมอาสานะครับผมมีการ volunteer เพื่อมาการพัฒนาต่างๆ ในพื้นที่ของในของที่ดาว ดูแลอยู่เนาะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ จากน้องๆที่ น้องๆของนักเรียนนะครับได้การสนับสนุนจากชุมชนด้วยนะครับ ที่มาร่วมกันนะครับในการที่สร้างภูมิทัศน์ให้กับ หาดพลาในครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าสิ่งที่ดาวได้พัฒนาและได้สร้างทาสีหรือสร้างภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ชาวพลานะครับคงมีความสุข ได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมและอันนึงก็คือได้ มีจุดที่เขาทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีส่วนร่วมในการที่ ในการพัฒนาครั้งนี้นะครับ ได้มีความสุขนะครับผม
โอเคครับ เพราะว่าได้ความร่วมมือจาก บริษัทดาวกลุ่มโรงงาน ก็ได้ความอนุเคราะห์ ชาวบ้านดีใจครับที่ในกลุ่มโรงงานเข้ามาดูแลในหมู่บ้านของเรา ก็ขอขอบคุณ ทางบริษัท ดาวแล้วก็ หลายบริษัทนะครับที่มาตรงนี้ โดยเฉพาะแม่งานคือบริษัทดาว กลุ่มบริษัทดาวครับ
ค่ะ และที่ท่านผู้ชมรับชมไปเมื่อสักครู่ก็คือภาพกิจกรรม ดาวอาสาพัฒนาหาดสวยหนึ่งในโครงการยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชนค่ะ และท้ายนี้หากท่านผู้ชมอยากจะติดตามรับชม หรือติชมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube โดยการพิมพ์คำว่า ข่าวชุมชนบ้านฉาง หรือทางเคเบิลทีวีระยองนะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่องระยอง Channel 2 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดไลค์แฟนเพจ Facebook ได้ที่ข่าวชุมชนบ้านฉางค่ะ ดิฉัน ปาริชัดป้องเศรษฐ์และทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เห็นแสงเธอ และหมู่ดาวมากมาย ฟ้าจะงดงามและสว่างแค่ไหน จะมองเห็นหมู่ดาวนับล้านดวง โลกใบนี้เหมือนกันไม่ใช่ของใคร แต่เป็นฉันและเธอและทุกหัวใจ เราต่างสถานะกันมากมาย เราหายใจบนโลกได้เสมอกัน เหมือนดังที่เห็นตะวันเจ้าจันทรา เปรียบดังฉันและเธอไม่ต่างกันเท่าไหรสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณธรรมชาติสร้างไว้ ให้เราเห็นตะวัน